ก็สวัสดีครับผม อยู่กับผม Nice ComFord นะฮะ อ่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Online Gravity นะครับผม ก็วันนี้จะมาเปลี่ยนอาชีพเป็น Arch Bishop ใช่ไหม มันใช่ Arch Bishop ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่นะ ผมค้างอยู่ที่ High Priest มานานละ เออ ไป อันดับแรกนะครับผมที่จะเปลี่ยน Arch Bishop นะครับ สายฟรีนะสำหรับสายฟรีนะครับผม ถ้าใครมีทุนหน่อยก็ ซื้อเปลี่ยนคลาสสามจบครับผม อ่ะ แต่ถ้าใครสายฟรี หรือแบบอยากเดิน เดิน quest อะเดิน quest เปลี่ยนอาชีพอะอ่ะ ก็ทำตามผมเลยนะครับ อันดับแรกนะ ให้เรา เตรียมก่อน อ่ะ เตรียมเราต้องเตรียม Holy Water หรือน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์แค่หนึ่งอันนะ อ่ะ แล้วก็อันดับแรกให้เข้าไปที่โบสถ์นะครับผม เข้าโบสถ์เลย เข้าโบสถ์เมืองพอเทล่านะครับ อ่ะ เข้าโบสถ์มาเดินเข้ามาเลย ไปคุยกับนี่ Prime Minister นี่ครับผม อ่ะ คนนี้เลย อ่ะ คุยกับเขานะครับ อ่ะ ใช่เขาต้องการนะครับผม โอเค พอเราคุยกับเขาตอบใช่ต้องการเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปที่เมืองอัมเบล่านะครับผม เมืองอัมเบล่าไปยังไง อ่า เราต้องไป อันดับแรกต้องไปเริ่มที่มอลล็อกก่อนนะครับ โอเค warp ไปที่เมืองมอลล็อกนะครับผม อ่า ไป พอถึงมอลล็อกให้ไปหาคาฟ้านะครับ ให้เรา warp ไปที่เมือง คอมมานโดก่อน อ่ะ อ่า พอถึงคอมมานโดแล้วใช่ไหมครับ ให้คุยกับคาฟ้าอีกรอบนึง ให้เราไปที่อัมเบล่านะครับผม อ่า ตอนนี้ก็จะถึงเมืองอัมเบล่าละ คือเมืองนี้ก็จะเป็น quest เงินล้านนะครับผม quest แยกธาตุนั่นเอง อ่ะ ให้เราเดินตามผมมาเลย อ่า อันนี้ จะมีนี่ครับพีทคู่กับ อ่า อัมเบล่าบอยนะครับ คุยกับพีทนะครับผม อ่า โอเค เขาจะให้เราพิมพ์ข้อความนะครับ ผมให้พิมพ์ตามผมเลยนะ หรือไม่ก็ไปก๊อปใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อืม backspace หนึ่งครั้งครับผมกด enter โอเค โอเคครับผม เราจะได้ quest มานะครับผม quest ก็คือ ค้นหาเรดเดอร์อ่า ไอ้ดอก ดอกเต็มมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิด ให้เดินตามผมมาเลยนะผม เข้าวาร์ปครับผม อ่า แบบนี้จะไม่มีแผนที่นะครับ ให้เดินตามผมมาเลย เราเจอทางแยกให้เราขึ้นบนนะครับ ขึ้นบนเสร็จให้เราแยกลงล่างนะครับผม ล่างสุดเลยนะฮะ อ่า จะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับผม อ่า ให้เราเลือกคำว่า The way of meditation นะครับ ให้เราพิมพ์อะไรก็ได้นะครับผม อ่า เราพิมพ์อะไรก็ได้ อ่า <laughs> อันที่จริงเราพิมพ์อะไรก็ได้ครับผม แต่ผมนั่นแหละก็ตีนั่นแหละ <coughs> อ่าเน็กรัวๆครับผม เดี๋ยวเขาจะชนแก้วให้เรานะครับ อ่า พาไปเรื่อยๆเลย โอเค เขาจะพาเราวาร์ปมานี่ครับผม แล้วเราคุยกับเขาอีกรอบนะฮะ อ่า โอเค เราจะได้ quest มานะครับผม อ่า คุยกับเวนงเวลอะไรสักอย่างนะ ในอูเกลครับ เราต้องไปที่เมืองอูเกลนะครับผม วิธีไปเมืองอูเกลนะครับผม ให้ไปขึ้นเรือเหาะที่เมืองจูโน่ครับ อืม แล้วก็ไปเจอกัน เดี๋ยวตัดภาพไปที่เมืองอูเกลเลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองอูเกลแล้วนะฮะ ให้เราไปที่โบสถ์นะครับผม โบสถ์จะอยู่ตรงประมาณข้างล่าง ไม่ถึงกับข้างล่าง ตรงกลางๆนี่แหละครับ กลาง กลางซ้าย เดี๋ยวเดินตามผมมาเลยก็ได้ เดินข้ามสะพานตรงนี้มานะฮะ อ่ะ โบสถ์เนี้ย ตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะครับผม อ่า ให้เราเข้าไปในโบสถ์เลย เข้าไปในโบสถ์เลยนะครับ เข้ามาในโบสถ์แล้วเดินมาเรื่อยๆครับผม คุยกับ คนนี้ อ่า คุยกับเขานะฮะ ให้เราเลือกคำว่าฝัน ท่านฝันแบบไหนล่ะ แล้วก็ให้เลือกข้าจะลองไปสืบมาเพื่อท่านแล้วกัน โอเค เราจะได้ quest มานะผม โอเค เราจะได้ quest มานะครับ quest ก็คือนี่ ค้นคว้าเกี่ยวกับวากิลี่ใน อะไรนะ โอดิน ไซรินนะครับผม ไป แล้วเราออกขวานะครับผม ออกไปทางขวานี่ ข้ามสะพานไปเลย บักก่อน คุยกับเขานะฮะ ไป แน่นอนไป ไปถึงแล้ววิ่งไปครับ มอนค่อนข้างโหดนะฮะ โอ้โหติด อ่าโอเค วิ่งมาครับผมแล้วก็เข้าวับ โอเค เดี๋ยววับก่อนนะครับผม ให้เราไปที่วิหารทางขวานะครับผม อ้าวมาแล้วมันมาแล้วให้เราวิ่งครับ วิ่งไปทางขวานะฮะ ระวังมอนด้วยนะครับมอนค่อนข้างโหดนะ วากิลี่จะอยู่จุดประมาณตรงนี้ครับตรงเมาส์ผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยววิ่งไป มันก็ใกล้ถึงแล้วแหละแต่ผม แต่มอนมันโหดไงประเด็นคือมอนมันโหดไปเดินลงล่างครับ สามสี่ตัวเนี่ย ตายไหมตายไหมอยู่ไหนวะวากิลี่อ่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไงวากิลี่ เราจะโผล่มา เข้าไปครับผมคุยกับวากิลี่เราจะเข้าไปในนี้นะครับผม อ่าให้คุยกับเขานะครับ เราจะช่วยข้าจริงหรือจริงครับเราจะช่วยเขาจริงๆนะครับ โอเค ถ้าคนทำอย่างไร อืมคุยเขานะผมแล้วเขาจะพาเราวาร์ปนะฮะ ให้เรากดใช้ไอเทมที่เขาให้มานะ อ่า ไหนก็พอฮิวช่วยได้ ลุกเกือบ อ้าว เป็นไรไหมเนี่ย โอเคเราได้ใหม่แล้วไปไปต่อครับผม นึกว่าตายจริงๆ เราจะได้อันนี้มานะครับไอเทมมันอยู่ไหนนี่พอพอเราฆ่าวากิลี่ตัวแรกได้ใช่ไหมเราจะได้ตัวนี้มา โอเคให้เราไปจุดบวกบวกข้างล่างนะครับผมไป วิ่งได้ไหมผมวิ่งไม่ได้ด้วยต้องเดินไป เดินมาเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยจนถึงจุดบวก สู้กับมันนะฮะ สู้กับมันให้ชนะ โอเค พอสู้กับเขาชนะใช่ไหม จะได้ไอ้นี้มา โทเค็นฮอนไฟนะครับผม โอเค เราจะได้ View of Exclusive Warrior นะครับ ให้เราไปจุดบวกตรงกลางนะฮะ ไป เราไปจุดบวกตรงกลางนะผม พอเราได้สร้อยมาแล้วอะ ไปครับผม อย่างนี้นะผม อ่ะ คุยกับวากิตี้นะครับ อ่ะ enter รัวๆนะผม เราก็จะผ่านเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผมก็เป็น Arch Bishop แล้ว อ่า ได้หมวกมาหนึ่ง แต่ได้ไหมยังใส่ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าอยากกลับก็คุยกับวากิลี่ตรงนี้นะฮะ อ่า โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ ชอบ สายฟรีอ่ะ ที่แบบว่าเล่นฟรีๆแบบไม่อยากเสียตังค์ไม่อยากเสียตังค์ซื้ออะไรเงี้ยนะครับผม อ่ะ ก็ทำ quest กันได้นะครับ quest เปลี่ยนอาชีพเป็น Arch Bishop นะครับผม อ่ะ ก็มันไม่ยากนะครับผม ก็ทำตามผมแค่นั้นเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ